ในคลิปนี้นะครับจะมีหมวกแปลกๆเนี่ยมาให้น้องดูวิธีการรับกัน หนึ่ง ชิ้นนะครับ และตัวนี้นะครับจะเป็นหมวกที่จำลองเป็นด่านมินิเกมของ map นี้นั่นเองครับกับ Wipeout Spinner Hat ครับนี่ครับมันจะเป็นด่านที่เราจะต้องกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางตรงนี้นะครับนี่แล้วใส่มันก็จะหน้าตาเหมือนแบบว่าคอปเตอร์ไม้ไผ่แบบนี้นะทุกคน สำหรับไอเทมในคลิปนี้นะครับเราจะไปเล่นกันใน map ของ Rapid Rumble นะครับมาดูวิธีการทำกันได้เลยนะครับ และตัว map นี้นะครับเราจะต้องทำการแข่งมินิเกมต่างๆนะครับเพื่อให้ได้รับตั๋วเนี่ยมาใช้ในการซื้อไอเทม ซึ่งจำนวนตั๋วของเรานะครับดูได้จากตรงนี้เลย และการเก็บแต้มนะครับให้เราเนี่ยไปอยู่ในตรงที่เขียนว่า Play ตรงนี้นะครับเพื่อรอห้องในการเล่นมินิเกมครับแล้วก็จะทำการโหวตนะครับว่าเราเนี่ยจะเล่น map ไหนนะ และใน map นี้นะครับจะมีมินิเกมต่างๆเนี่ยมาให้เราเล่นเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งคนที่ชนะนะครับก็จะได้ตั๋ว ticket นั่นเองครับและนำตั๋วนี้นะครับไปซื้อไอเทมที่ ยู จี ซี แล้วเรานะครับเลือกไปที่ตัว Wipeout Spinner ได้เลยครับ ราคาจะอยู่ที่ พันสี่ร้อย ตั๋วนะครับทุกคน และในคลิปนี้นะครับจะมีโค้ดเนี่ยมาแจกจำนวน สี่ โค้ดด้วยกันนะครับ น้องๆเตรียมตัวกรอกตามนี้ได้เลยนะ โค้ดแรกนะครับพิมพ์คำว่า Rapid นะครับ ได้ตั๋ว ยี่สิบห้า ใบ โค้ดที่ สอง ครับ Rumble ครับ ได้ ยี่สิบห้า ใบครับ โค้ดที่ สาม นะครับ ทู million ครับ ได้ ยี่สิบห้า ใบ และโค้ดสุดท้ายนะครับ สิบ เค ไลค์ครับ เราจะได้ตั๋ว หนึ่งร้อย ใบนะครับแต่ถ้าน้องๆชอบแบบในวันนี้นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน และคลิปนี้นะครับไปก่อนนะจ๊ะ